กล้องดิจิตอลของ Nikon ถูกออกแบบโดยวิศวกรที่มีความเข้าใจความต้องการของช่างภาพโดยแท้จริง มีการออกแบบ body ที่สมบูรณ์แบบ เข้ามือครับ เข้าถึงคำสั่งต่างๆได้ง่ายมาก ที่สำคัญในกล้อง Nikon Z มีซอฟต์แวร์ให้เรา retouch ภาพถ่าย JPEG และปรับแต่งไฟล์ เอ็น เอฟ RAW ได้อย่างละเอียดตามต้องการ ในตอนนี้พี่นันจะแนะนำการแต่งไฟล์ JPEG ด้วยเมนู Retouch แบบจบหลังกล้องกันครับ เมื่อเราถ่ายภาพด้วยไฟล์ JPEG และต้องการปรับแก้ไขภาพถ่ายแบบง่ายๆ เพื่อส่งผ่าน SnapBridge แชร์ภาพสวยให้ครอบครัวและเพื่อนๆผ่าน Nikon Image Space หรือ Social Media โดยที่ไม่ต้องการไปเสียเวลาแต่งภาพหลังคอม ก็มีขั้นตอนง่ายๆ โดยกดปุ่ม Playback เพื่อดูภาพ เมื่อได้ภาพที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่ม I เพื่อเข้าสู่คำสั่ง Retouch สำหรับไฟล์ JPEG จะมีคำสั่ง Retouch ให้ใช้งานดังนี้ครับ หนึ่ง ตัดส่วนหรือ Trim ใช้สำหรับ crop ภาพตามรูปแบบที่ต้องการ เราใช้แป้นควบคุมหลักเพื่อเปลี่ยนรูปแบบจากภาพ สามต่อสอง เป็น สี่ต่อสาม ห้าต่อสี่ หนึ่งต่อหนึ่ง และ สิบหกต่อเก้า จะ crop ภาพแนวนอนหรือแนวตั้งก็ง่ายดั่งใจครับ แถมปรับซูมเข้าซูมออกก็ได้ด้วยนะ หากพอใจแล้วกดโอเค จะได้ไฟล์ภาพที่ crop บันทึกลงในการ์ดเรียบร้อย โดยจะมีสัญลักษณ์คู่กันแสดงถึงภาพที่ผ่านการ retouch มาแล้ว สอง ย่อขนาดหรือ Resize ใช้ย่อไฟล์ภาพให้มีขนาดเล็กลง เช่น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พี เอ็กซ์ หรือภาพขนาด สองจุดห้า เมกะไบต์ เพื่อแชร์ภาพผ่านโซเชียลมีเดีย แต่ต้องโน้ตไว้นิดนึงนะครับ ภาพที่ retouch ด้วยคำสั่ง trim และ resize นั้น จะไปจัดการกับขนาดของไฟล์ภาพโดยตรง จะกลับมาใช้คำสั่ง retouch ต่อเนื่องไม่ได้นะครับ ทำได้เพียงแค่รอบเดียวเท่านั้น สาม คำสั่ง delighting ใช้เปิดแสงเปิดเงาให้ภาพถ่าย สามารถเลือกปรับแต่งได้ สาม ระดับคือ low medium high สี่ การปรับภาพตรงหรือ strengthen หากเราถ่ายภาพมาไม่ดี ภาพเอียง เรามาแก้ไขในคำสั่งนี้ครับ โดยเลือกที่จะหมุนภาพทวนเข็มนาฬิกา หรือตามเข็มนาฬิกา เพื่อให้ภาพนั้นได้ระดับตามที่ต้องการ ห้า ควบคุมความผิดเพี้ยน หรือ distortion control ซึ่งภาพผิดเพี้ยนอันเกิดจากเลนส์วายให้ปรับค่าไปทางขวา เพื่อแก้ barrel distortion สำหรับภาพผิดเพี้ยนอันเกิดจากการใช้เลนส์เทเล ให้ปรับค่าไปทางซ้ายครับ หก ปรับสัดส่วนภาพหรือ perspective control ใช้สำหรับแก้ไขภาพสถาปัตยกรรมที่มี perspective ที่ไม่ถูกต้อง โดยสามารถปรับแก้ไขได้ทั้งแกน x และแกน y เจ็ด สุดท้ายนะครับ เราสามารถที่จะปรับภาพแบบโทนสีเดียวหรือ monochrome คำสั่งนี้จะทำให้เราเนรมิตภาพสีเป็นภาพสีเดียว ไม่ว่าจะเป็นภาพขาวดำ ภาพซีเปีย หรือภาพโทนสีน้ำเงิน โดยสามารถปรับแต่งให้สีสดขึ้น หรือซีดลงได้ทั้งหมด สามระดับด้วยกันครับ เจ็ด เครื่องมือแต่งภาพ JPEG หลังกล้อง ช่วยให้เราได้ภาพถ่ายที่สวยขึ้น ตอนหน้า พี่นันจะมาแนะนำน้องๆ ถึงการถ่ายภาพด้วยไฟล์ เอ็น เอฟ RAW บอกเลย นี่คือเคล็ดลับของมือโปรอย่างแท้จริงครับ